เมื่อผมถักมาได้สักพักนะครับ ผมก็จะทำการวัด อ่านะครับสำหรับข้อมือลูกค้าผมนะครับ จะอยู่ที่ สิบแปด เซนนะครับ ผมก็จะถักมาประมาณนี้นะครับ ฝั่งละเก้าเซนติเมตรนะอ่า ครับ เมื่อเราถักมาเสร็จแล้วเนี่ย อย่าเพิ่งไปทำอะไรมันนะครับ ปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะ ทีนี้นะครับ เราก็จะทำการถอดออกมาแบบนี้ ตรงนี้ก็ปลดตะขอออกมานะครับ แล้วก็จะทำการกลับด้านกันนะครับ กลับด้านในการถักนะ อันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เอาไปเกี่ยวใส่กับตะขอหน้าโต๊ะ ทีนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ มัดใหม่ แล้วก็มัดใส่กับเอวของเราเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะ อ่า นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราจะกลับด้านถักนะครับ แล้วก็จะถักเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ถักเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะ เหมือนที่ผมแนะนำการถักฝั่งนั้นไปนะครับ เป็นการถักลายแบนนะครับ ถักเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ดึงให้แน่นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ถักแบบนี้ไปนะครับ ให้มันได้เก้าเซนติเมตรเหมือนกันนะครับ กับอีกฝั่งหนึ่งนะ ถักให้มันเท่าๆกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ ก็ได้ทำการถักออกมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็ได้ความยาวนะครับ ตามที่ลูกค้ากำหนดมานะครับ ก็คือ สิบแปด เซนติเมตรนะครับ อ่า มันจะเหลือปลายเชือกอยู่ แบบนี้นะครับ ฝั่งละสี่เส้นนะ อย่าไปตกใจนะครับ แล้วก็อย่าเพิ่งไปตัดทิ้งนะ นะครับ อย่าเพิ่งไปตัดทิ้งนะ เราจะปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ทีนี้นะครับ จะสังเกตดูว่า สายข้อมือเนี่ยมันยังเล็กอยู่นะครับ มันยังไม่ มันยังไม่กลมกลืน มันยังดูไม่ smooth กับตัวของตะกรุดนะครับ เราจะทำให้สายเนี่ยมันมีความโตขึ้น เราจะทำยังไง นะครับ เดี๋ยวเรามาทำกันต่อเลยแล้วกันนะ ผมก็ได้ทำการตัดเชือกมาอีกนะครับ สองเส้นนะครับ เส้นละประมาณ หนึ่งเมตรครึ่งเหมือนเดิมนะครับ สองเส้นนะ ทีนี้นะครับ ผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจะเอา เชือกเนี่ยนะครับ มาสอดเข้ากับรูเข็ม แล้วก็ผมจะแทงเข้าไปตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมนะ เนี่ยแทงเข้าไปแบบนี้นะครับ เหมือนเดิมเห็นไหม นะครับ แทงเข้าไปแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ จับเชือกให้มันเท่ากันนะครับ แบบนี้นะครับ สองฝั่งนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะ นะครับ ฝั่งนี้ก็จะแทงเหมือนกันแบบนี้นะครับ เห็นไหม แทงเข้าไปนะครับ ถอดเข็มออกนะครับ จัดเชือกให้อยู่จุดศูนย์กลางนะครับ เอาปลายเนี่ย มาแนบกัน แล้วก็ดึงเชือกให้มันอยู่จุดศูนย์กลางแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราก็จะทำรวบเส้นสี่เส้นเนี่ยนะครับ เข้าด้วยกัน แล้วก็ทำการมัดแบบนี้ แล้วเราก็จะไปเกี่ยวที่ตะขอหน้าโต๊ะเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เราก็จะรวบไว้เหมือนเดิม แล้วก็มามัดเข้ากับเอวของเรา นะครับ อ่า เมื่อเราตึงแกนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะทำการถักนะครับ เริ่มซ้ายก่อนก็ได้ขวาก่อนก็ได้นะ ประมาณนี้ ถักสลับซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ จะสังเกตดูว่า มันจะมีความโตขึ้นแล้วนะครับ สาย สายข้อมือเนี่ยมันจะโตขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ ถ้าเราอยากได้เส้นใหญ่กว่านี้นะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ ถักชั้นที่สามนะครับ อันนี้เราถักแค่สองชั้นพอนะ อ่า เห็นไหม ถักสลับซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมความแตกต่างนะครับ เส้นมันจะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ เราก็ทำแบบนี้นะครับ ถักมาจนสุดนี่เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ในส่วนของการดึงเชือกเนี่ยนะครับ เราค่อยๆเอามือจับประคองนะครับ แบบนี้นะ อ่า ค่อยๆดึงนะครับ น้ำหนักมือเนี่ยพยายามใช้มันเท่ากันนะครับ มันจะได้ดูสวยงามนะครับ เนี่ยใช้มือประคองแบบนี้แล้วก็ดึงนะครับ มันจะดึงรูดลงมาเลยไม่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ พยายามใช้ในส่วนของน้ำหนักมือนะครับ ให้มันเอ่อ เท่าๆกันนะครับ มันจะได้ดูสวยงามนะ เนี่ยเราก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถักมาให้มันสุดนี่เลยนะ อ่ะนะครับ เห็นไหมเราถักมาให้มันสุดเลยนะครับ อ่าแล้วก็ถอดออกมานะครับ เมื่อมันสุดแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ดึงให้มันแน่นๆ เมื่อมันแน่นแล้วเนี่ยนะครับ เอากรรไกรตัดปลายเชือก ทิ้งเลยนะครับ ให้มันเหลืออยู่ประมาณนี้ สองถึงสาม มิลนะครับ ไฟฟู่จุดนะครับ ก่อนที่เราจะจุดนะครับ เราจะพับทุกส่วนนะครับ เก็บให้เรียบร้อย ให้เปลวไฟมันโดนเฉพาะส่วนที่เราจะจุดเท่านั้นนะครับ แบบนี้นะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แบบนี้นะครับ จุดให้เรียบร้อยนะ แล้วก็กลับด้านนะครับ เราก็จะมาถักฝั่งนี้นะครับ เราจะทำเหมือนกันทุกอย่างกับฝั่งนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการถักเสร็จทั้งสองฝั่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาทำสายปรับรูดกันนะครับ จะสังเกตดูว่านะครับ ผมปล่อยเชือกไว้สี่เส้นนะครับ ที่ยังไม่ตัดนะครับ ผมก็มีเหตุผลนะว่าทำไมผมถึงยังไม่ตัดนะครับ ทีนี้นะครับจะพามาทำสายปรับนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมัด แบบนี้ แล้วก็มาเกี่ยวที่ไม้หน้าโต๊ะเหมือนเดิมนะครับ แล้วเรามาดูกันในส่วนของตัวนี้นะครับ เดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่านะครับ เราดึงให้มันตรงอ่าให้มันตึงแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันมีอยู่สี่เส้นนะ ผมจะถักเปียสี่เส้นนะครับ จะแบ่งเชือกออกแบบนี้นะ เอาเส้นนี้มานี่ เส้นนี้มา เอ่อผมว่ามันน่าจะยากไปเดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวผมขอเอาอุปกรณ์เสริมก่อนนะ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับ ผมจะใช้เป็นแผ่นโฟมนะ ถ้าใครที่ยังไม่มีนะครับ ก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะ แผ่นโฟมเนี่ยนะครับ อ่า ผมจะ ผมจะวางไว้อยู่แนวนี้ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นเข็มนะครับ ผมจะใช้ปัก ปักสายไว้แบบนี้ โอ้โห แข็งมาก เอาเป็นเข็มหมุดนะครับ เราจะปักไว้นะ เข็มหมุดเนี่ยปักไว้อย่างนี้นะครับ มันแข็งนะครับ อ่ะ ปักไว้อย่างนี้นะครับ ให้มันแน่นๆนะ เดี๋ยวนะหมดไปอ่านะครับ ให้มันแน่นๆแบบนี้นะ ก็จะปักไว้สักประมาณ สี่ สี่ดอกนะครับ ใช้เข็มหมุดนะ ปักไว้สี่ดอกนะครับ ยึดไว้นะครับ ให้มันแข็งแรงนะ ไม่ให้มันขยับเขยื้อนได้นะครับ ในส่วนของสายเนี่ยนะ ทีนี้นะครับ เราจะแบ่งเชือกนะครับ ออกเป็นสี่จุดแบบนี้ไอ้สี่เส้นแบบนี้นะครับ เป็นเส้นของใครของมันนะ อ่า ผมจะเอาเส้นที่อยู่ฝั่งซ้ายมือสุดนะครับ ทับเส้นนี้นะครับ อ่า ทับเส้นนี้นะ สังเกตดูนะ มาทับเส้นนี้ แล้วก็ เส้นที่อยู่ ขวาสุดเนี่ย ให้เอามาทับเส้นนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวก่อนนะ เอาซ้ายมา เส้นนี้นะครับ เส้นที่อยู่ซ้ายนะครับ ให้ทับเส้นนี้นะ อ่า ทับแบบนี้นะครับ แล้วก็เส้นที่อยู่ขวารองขวานะครับ ให้ยกขึ้น เส้นที่อยู่ขวาสุดเนี่ย ให้เอามาทับเส้นนี้นะครับ เนี่ย เห็นไหม ทับแบบนี้นะครับ เห็นไหม ไม่งงนะ นะครับ อ่า แล้วก็ดึงเข้าแบบนี้นะครับ อ่า เส้นนี้ เส้นที่อยู่ซ้ายมือสุดนะครับ ให้มาทับเส้นนี้ ลองซ้ายมือเนี่ยนะครับ ให้เอามาทับกันแบบนี้ แล้วก็เส้นที่อยู่รองขวาให้ยกขึ้น เส้นที่อยู่ขวาสุดให้ลอดใต้มา แล้วก็มาไขว้กันกับเส้นนี้นะครับ เส้นเนี้ยเห็นไหม ให้มันทับกัน เมื่อมันไขว้กันเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จับทั้งสี่เส้นพร้อมกัน แล้วก็ ค่อยๆดึงเข้าแบบนี้นะครับ นึกภาพออกไหมอ่ะ มาอีกทีนึง ซ้ายมือสุดนะครับ ให้ทับเส้นนี้ ให้ทับเส้นรองซ้ายมือ ส่วนรองขวามือให้ยกขึ้น เส้นขวามือสุดให้ลอดใต้มา ลอดใต้มา แล้วก็เอามาทับเส้นนี้ นะครับ ทับแบบนี้ แล้วก็ จับเชือกทั้งสี่เส้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ดึงแบบนี้ อ่า เห็นไหม มันจะกลายเป็นว่าเราถักเปียสี่เส้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ ตรงนี้นะครับ มันต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ในการฝึกนะ เพราะว่ากว่าผมจะ ทำได้ ผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันนะ ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ กว่าจะเปียได้สี่เส้นนะ ถ้าใครมีเทคนิคการเปียนะครับ ก็น่าจะเป็นเร็วนะ ส่วนตัวผมเนี่ยไม่มีเทคนิคในการเปียเลยนะครับ อ่า เห็นไหมมันจะกลายเป็นว่าเราเปียสี่เส้นนะครับ ลักษณะของงานก็จะประมาณนี้นะ เราจะทำแบบนี้นะครับ ไปด้วยกันทั้ง ทั้งสองฝั่งเลยนะ ทำมา เอ่อ ฝั่งละสามนิ้วนะครับ เราก็ไล่มาวัดแบบนี้มาสามนิ้วนะครับ ประมาณนี้นะ ทำสองฝั่งเลยนะครับ ฝั่งละสามนิ้วนะ